อะไรนะ
เออเลี้ยงฟรีครับวันนี้
เวลาเดินหน้าเสมอ
อันนี้ไป
ชื่อ YouTube ก็ชื่อนี้เช่นกัน
เลี้ยงฟรีนะครับเลี้ยงฟรี
เนี่ยไปพ่อฟื้น
ครับต้นฮักกกอกไปแล้วครับ ต้นฮักกกอก
เขาเลี้ยงผ่านช่องอะไรมา
ผ่านมาต่อยนี่แหละค่ะ
นะครับผ่านมาต่อยเนาะ
อ๋อเหรอผ่านช่องมาต่อยมานะครับ
ครับ
ให้หนึ่งพันบาทค่ะแม่จะเอามากองไว้ที่โต๊ะ
โอ้ ครับ
จับจับเลย
นี่
เอามารับคนละชิ้นคนละชิ้นนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเลี้ยงฟรีครับ เลี้ยงฟรีครับ
พี่เสือรับมาม่าแล้วนะฮะ
ต้นฮักต้นฮักกกอก
มาแม่แม่ ถ้าคอยกินเอ็มร้อยคอยสิได้นอน
ไปแล้วครับยาย ยายไม่รับครับ
ตาทำไม
ก่อนนอนบ่เสริมกำลังย่ำบ่
โอ้โห
รักอะไรบอกมา
หมอหนุ่ม
ครับยาย
ดูลาดลาวคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอน
<laughs> ยายพี่เอากล้องผมก่อน ไปก่อนไปครับ ต้นฮักกกอกนะต้นฮักกกอกเอาไปถ่ายต่อเร็วเมื่อกี้ได้ช็อตเด็ดแล้วเอาไปเลยเมื่อกี้ได้ยายจำลองทางนู้นแล้วเอาต่อเลยต่อเลยไปทางนู้นเลย
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ใจดีที่มาเรียนำของมาแจกนะครับเนี่ย
ถุงเรือเท่านี้มามาก็ได้
จ้า
นี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเลี้ยง
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำของมาแจกแล้วนะครับ
เมื่อจะบอกอันนี้คนเอาเหรอเนาะ
อันนี้ของหนูค่ะหนูก็เป็นเจ้าของหนูก็กินพร้อมนะ
หนูก็กินกันตัวดูกระเป๋าคือกันมาที
หนูก็เป่านะคะเด้อ
โอ้ยนี่ไง
เป่าขายของพร้อม
หนูกระเป๋าเรื่องเป๋าเรื่องขายของได้สองต่อสามต่อเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณ FC FC ทางไหนคะ
เธอเป็นยูทูบเบอร์เธอเป็นเมค่า
FC จากไหนมา
FC จะ
พี่บุษยพร
ต่อย
พี่บุตร
อะไรคะ
พร
พี่บุษยพรนะคะ หรือว่าชื่อใน YouTube ของเกก็คือ
โอ้ขอให้เจ้ารวยรวยปัง
มาแจกอะไร
เวลา
ปังเฮง
ไม่รู้ครับ
เดินหน้าเสมอนะคะ
เฮง
แจกอะไรเนาะ
ชื่ออะไรนะครับ
พี่บุษยพร
แจกอะไรเนาะ
ชื่อช่องชื่อ
ให้มีสุขภาพแข็ง
อ๋อ
เวลา
แรง
มีแจกครับ
เดินหน้าเสมอเข้ามา
อ๋อ เวลาเดิน
แจกขนมเอ้ยแจกอะไรน้ำครับแจกน้ำจากแม่มาต่อยเนาะ
ตลอดนะคะ จะเห็นพี่เขาเข้ามาตลอด
ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับแม่มาต่อยขอบคุณครับครับ
กับนมนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณว่าถ้า
มาม่าไม่ทันค่ะ มาม่าหมด
ถ้าสมมุติว่าให้หยิบหยิบหยิบเองนี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยายจำลองยายจำยายจำลองเนาะยายจำลองเนาะ
มันจะวุ่นวายเนาะแม่ก็เลยเอามา วางไว้ ก็ในราคาหนึ่งพันบาท
เอามาเสิร์ฟ
ครับครับคุณยายครับยายจำลองครับ
มันสะสมเนาะโอเนาะใช่
บ้านแล้วเขาจะ
ครับ
มา
นี่นะครับ คุณยายจำลองก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับคุณตามมาใหม่เนาะ ตุ้มตามได้เรียบร้อยใช่ไหม ได้แล้วครับ โอ้ยคุณยาย
อะไรเอ่ย
ไป
ถุงมือ
ถุงมือนะ
ถุงมือ โอ้โห
โอ้ต้นฮักกอกๆเนาะโทรศัพท์แกแจ๋วจริง ๆ เลยนะ
ครับนี่นะครับ
ชัดแจ๋วแล้วครับ
อภิมันธนาการจากพี่หมอหนุ่ม
นี่
ไหน
โอ้โทรศัพท์ชัดแจ๋วเนาะ
ทำไมไม่ไปขึ้นเงินน่ะ
โอ้ยโทษนะครับ
ยังยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
สองตัวหน้าหรือตัวหลัง
ของผมเอานมเปรี้ยวสองร้อย
เปรี้ยวเนาะ
น้ำเปรี้ยวสองร้อยมาต่อย
เปรี้ยวร้อยนะ
อ่า
เอาสองร้อยใช่ไหม
เรา
อ่า
สายบำรุงนะฮะ เราต้องเอานมนะ
ไหนลองดู
ของน้องโอ
ฮะ
ครับโอ้เนาะ
ด้วยนะคะวันนี้
อ่า
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่นะครับ
ผมลงอีกสองร้อยนะครับ
อ่าน้องโอด้วยนะคะน้องโอขอบคุณ
หมอหนุ่มได้แล้วครับหมอหนุ่มเลี้ยงแล้วครับ
สองร้อยเหรอ
นะคะน้องโอ
ของพี่
เอ้ยหมอหนุ่มได้
สอง
พี่
วิธีเต้น
ร้อยนะ
นะครับ
เออสมทบด้วยใช่ไหม
ถูกถูกอะไรครับ พี่โอ
อ่า
พี่โอครับ
สลับกันมาเลยลูก
เอาไปเลยสองร้อยฮะ
ผมขอได้ไหมสองร้อย
ฮะ นี่พี่เป็นนมเนี่ยเราเราแปลเป็นนมมาให้พี่ๆได้บำรุงกันกินนะฮะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ หยอกเล่น
สมทบน้องโอนะคะ
อ่านมเปรี้ยวก็ได้
นี่นะครับ
แม่มาต่อย FC แบบแม่มาต่อยนะ
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวโอวัลตินสลับกันมาเลยลูก
สองร้อยนะ อย่าเกินนะ
ไอ้
อย่าเกินนะ
อย่าเกินนะ
โอ้ยอย่าเกินนะ
เราก็ทำด้วยใจนะฮะมันมันจะทำ
อ่าไม่ใจนะ
อ่ะน้องโอ้นะคะถูกหวยนะคะ
ทำจำนวนเท่าไหร่มันก็อยู่ที่ใจเรา
อยากกินเอาเลยครับ
น้องโอนะครับ
เลี้ยงนะคะน้องโอ้สตอรี่นะคะ
อันนี้เอาให้น้องลาล่า
ครับผม
อะไรคะอีก เอาไปอีกก็หยิบคูณร้อยอ่ะให้มัน
อันนี้ขนมปังกินได้ใช่ไหมครับพี่โอ
กินได้กินได้หมดเลยเหนียวนี่กินได้หมด
โอเคขนมปังกินได้หมดเลยนะครับโอ้ได้ขนมปังได้ขนมปัง
ครับผม นี่นะครับผมเอามาแล้วนะครับ
น้ำซ่า
ฮะ
น้ำซ่านี่
เอาสองได้เลยเหรอเอาสองขนมปังไว้กินนะครับนี่ครับนี่ครับได้แล้วครับ
มาแล้วนะ
ต้นฮักกกอกก็มาแล้วนะครับ
เคลียร์เงินให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอาของออกมา
แล้วขอบคุณพี่โอครับ
นี่คนเยอะๆเลยเขามาทำอะไรกันเนาะขอกินกล่องหนึ่งได้ไหม
มาแล้วนะ นี่ของผมนะฮะ
เดี๋ยวมาต่อยคิดตังก่อนนะคะโอ้
เอาเลยครับตามสบายเลยเอาเอาเอาครับ
มามาหมดร้านแล้วเนาะ
ไม่กินข้าวอยู่
หิวนะคะหิวเขา
ได้
บิดมาดูกินข้าว
พี่โอครับโอ้โห
เอาคิดเงินอยู่นะคะ
เดี๋ยวมาต่อยคิดตังก่อนนะคะ
ประเมินราคาสินค้ากับเงินก่อน
ขโมยสินค้าของเงินก่อนเอาเงินก่อนครับกี่บาทกี่ตังค์ครับพี่
กินขนมดีกว่า
ค่ะ
โอครับ อันนี้ของพี่โอเลยไม่ใช่ FC ของ
ครับผมอันนี้ของ
มาค่ะ
โอเลี้ยงเลยครับโอเลี้ยง
ผมเองฮะ
อันนี้ของยินจะวายว่าแจกอีกว่าสัน
เลยเนาะ โอ้
ของพี่โอ้
กันเลยมา
สู้
แจก
ของ
แลก
ต่อนะคะ
บำรุงนะครับของ
คอมมี่
สองร้อยนะคะ
บำรุงนะของบำรุง
มา
นี่นะครับของพี่โอก็มาแล้วนะคร
นั่นเองนะ
ดื่มนมั
บ
ดื่มนมแล้วไม่นอน
นมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยว
อ่าดื่มนม
นี่นะครับของพี่โอนะครับ
คุณ คุณจะเอานมอะไรมาเอาเร็ว
หนึ่งชิ้นโอเค
เดี๋ยวนะ มาโอ้
นี่นะคะ
ไปแล้วนะครับ
ให้ถูกอีกนะงวด
ครับผม
ข้าว
หน้า
มาเลย อันนี้อะไร
ฉันขอสีม่วง พี่รัฐจะมาด้วยเหรอคะงั้นเราก็
มาเบอรี่บลู
ได้
เอาไว้ให้
เบอรี่
นี่นะครับ
ลุงอ๋อกับลุงรัฐอย่างละนี่
นี่ครับ
บลูเบอรี่
นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ
ครับ
เอาอีก
อ๋อกับพี่รัฐนะ
กล่องหนึ่งนะฮะ เป็นนมโปรตีน
แล้วก็ขนม
เอาให้
ต้น
คนเดียวนะ
สายบุญ
ฮักขาไม่เห็นหน้าเลยนะ
โอ้ยของผมหมดแล้ว
เอาไว้ให้ลุงอ๋อกับป้ารัฐค่ะอันนี้เอา
ต้อง
ผมหมดแล้ว
มาต่อยมันเด้งนะคลิปมาต่อยน่ะ
ถอยห่างต้องถอยห่างเออ
อีกกล่องหนึ่งนะ
ครับผม
อันนี้เอาไว้ให้แพมให้แพม
ให้ลูก
อันนี้มันก็ปรับลงได้ใช่ไหมให้เล็กได้ไหม
อันเมื่อกี้ให้ลูก
อ๋อโอเค
ลงล่างใช่ป่ะ
เอาให้สายบุญด้วย
นมก็มา
เห็นไหม
เครื่องดื่มบำรุงก็มา
ได้ไหม
ใครจะมาหยิบดื่มได้
ตอนนี้
เห็นไหมมันก็เล็กลงแล้ว
เลยนะคะ
ผมเหลือสองสอง
ใช่ไหม
เล็กเล็กได้สุดได้แค่นี้ครับ
ขวดนะฮะ
อ่าครับ
สำหรับหน่วยลาดตระเวน
มันทำให้จอใหญ่ไง
มาเร็ว
อ้าว
ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันน้ำเครื่องดื่มสับอันเพราะเกิดอะไรขึ้น ใครถูกหวยเหรอ
ไม่ได้ถูกค่ะ
นี่
จาก FC ใจดี
เออถูกลอตเตอรี่
คร
ค่ะ
นี่พี่
แล้วก็ของน้องโอค่ะ
ับ
เนี่ยน้องโอ้ถูกถูก
ตัวหน้าหรือตัวหลังพี่โอ
สี่สี่สี่สองตัวทะสองตัว
ตัวตัวหลังตัวหลัง
มาต่อยทำไมไม่เอาไว้ให้น้องเนี่ยไหน
ตัวหลัง
น้องโอ้ถูกหวยนะคะ น้องโอ้
ก็ลงไปสองร้อยนะ
ขอสักหน่อยเด้อ
เอาเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ
นี่นะครับพี่โอถูกหวยนะครับ
คาราบาวเอ็มร้อย
อันหลังนี่เหลือน้องโอ้เลี้ยงอ่ะ
จากพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะเป็นนม
โอ
เป็นนมครับผม
ขอบคุณนะครับน้องโอขอบคุณนะ
พี่เจนนี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คะ
ผมกำลังขโมยรถ
ก็จะได้บำรุงกันนะฮะ
อ้าวใครเลี้ยงใครโมใครขโมยใครเลี้ยงรถ
เดี๋ยวผม
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
ใครใครขโมยรถใช้ใช้ตรงนู้นก่อน
อ่าอ้าวใครจะขโมยรถอีกแล้วเหรอครับ
ใครจะทำอะไรรถใครนะ
โอ้ย
อันนี้ของใครเนี่ย
โอ้
เอาตุมตามมีอะไรตรงนี้
ยอด
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับ
ฝาแฝด
แปดแปดแปด
ฝาแฝดเฮ้ย แฝดคนละฝา
แปดนี่แปด
ใช่แฝดคนละฝา
แปดก็ลงหมา
ผมผมไม่อยู่ดึก
นายพอมองหน้าแล้ว
ผมไม่อยู่ดึกไง
ตรงผมเดียวกันเนาะ
ไม่ให้ไม่ใช่แฝดผมได้ไงโทรศัพท์ก็ใช้รุ่นเดียวกันด้วย
นี
โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ย
่
รุ่นเดียวกันเลย
ฮะใช่เหรอเฮ้ย
ใช่ ที่เสี่ยมี่สิบโปรนั่นไงว่าแล้วเอ
เฮ้ย เออ
โอ้เรียวเรียวมี่อะไรนะ
อเครื่องใหม่ด้วย ซื้อมาวันไหน
ใจเย็นก่อน
เพิ่งถอยมาเมื่อเย็น
เหรอ
น่าจะเล่นไหมแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเรียวมี่สิบ
อันนี้
โน้ตสิบโปร
นี่นี่ก็ร้านตัดเหรอครับ
หน้าตาเหมือนยังไม่พอนะครับโทรศัพท์ก็เหมือนด้วย
อ่า
<laughs> เออไม่เหมือนอยู่อย่างเดียว ผมผม
อะไรฮะ
ผม
ผมสั้นกว่า
มันไง
อ๋อ
ผมอยากได้ ผมจะส่งไปให้แฟนผม แฟนผมชอบมากเลย คนบักงาม คนบอกงามกินประหลาดครับอยากหัวนะครับ
ไปเราไปต่อไม่มีอะไรแล้ว
พี่โอพี่โออย่าอย่าอย่าว่าวดังอย่าว่าวดัง
อันนี้ก็มาคือกันวะเนี่ย
มามามา
อันนี้ก็มาประหลาดสับคือกันครับเนี่ย
ไม่โปรมองหน้า
นี่นะครับ
ในโพสงสัยเอ๊ะทำไมต้นฮักใช้
ส่วนมากถ้าคนเขาหน้าตาดีนะ
งามงามย้อนกินปลาแดะได้เขาบอกน่ะ
โทรศัพท์ ของยี่ห้อเดียวกันเลยนะ อันนี้โปรไหมหรือไม่โปร
เออ
กินกินทอดหัว
ปลาร้าสับหน่อไม้หมกหน่อไม้
โปรใช่ไหม
ของใคร
ฮะ
แกงหน่อไม้
ของใครโปร
เรียวมี่สิบโปรใช่ไหมไอ้สิบทีเออสิบ
สิบทีโปร
สิบทีโปร
ก็เหมือนกันละดิ
เรียวมี่โน้ตสิบโปรใช่ไหม
อันนี้เรดมี่ป่ะ
ใช่
เรดมี่เรดมี่
อ๋อไม่ใช่คนละอันงั้น
โน้ตสิบโปร
คนละเครื่อง
อันนั้นมันเรียวมี่ใช่ไหม
ของผมมันเสี่ยวมี่
เซียวมี่
S
อ๋อคนละอย่าง
ตัวอันนี้ขึ้นต้นด้วยตัว R เร็วไหม
เท่าไหร่ครับซื้อมาเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
อีกสิบบาทเก้าพันแล้วของไมโพยี่ห้อเดียวกันไหมเนี่ย
คนละรุ่นเหมือนกัน
อันนั้นเรียวมี่เหรอเรียวมี
ใช่ ใช้ดีไหมครับตัวนี้ถ่ายกลางคืนได้ไหม
ดีครับดีครับ
อ่า
นี่ครับกลางคืน
ชัดแจ๋วเลยเนาะ
กลางคืนชัดแจ๋วเลยครับ
โอ
อ๋อ้ ในโพไม่ใช่ยี่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้เหรอ
ไม่รู้
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เลยนะ
แต่ใช้เหมือนของผมไง
อ๋อ
ไม่รู้ของผมไลฟ์สดอยู่
ครับผม
อ๋อครับครับ
นี่นะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ
อืม
ก็จะหมดเวลาแล้วนะ
นี่ก็ถือว่าชัดไหม
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
เราต้องดูตอนลงเนาะ
ใช่ครับ
ตอนโทรศัพท์กี่นาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้ว โอ้โห
เอาจะแปดนาทีแล้วนะครับ
อ่าให้เลยแปดนาทีเป็นสิบนาทีนะ เอาสิบนาทีเลย
เอาสิบเลยเหรอ
สิบเลยสิบเลย
นี่นะครับ
เราฉายตรงนี้ให้ดูนะบรรยากาศเนาะ
นี่นะครับ นี่ร้านแม่คำใสนะครับ
ฉายไปฉายเนี่ยเสียกับยายสมอนบ้านใสเลย
นี่นะครับ พี่เสือทำอะไรกันอยู่ครับ
แบ่งนมให้กินกี้
กินส้มตำอร่อยไหม
ยายไปอาบน้ำแล้วค่ะ ยายลองไปอาบน้ำแล้ว กี้กี้หิวนมไหม
ตลาดนัดซื้ออะไร
หิวนมไหมครับ กี้ครับ
ซื้ออะไร
ดูน้องดูน้อง
ไปขาย
ใครใครจะไปขาย ไปขายกับใคร
นี่นะครับ ยายสายสมอนนะครับ
ขายให้ร้านเขา
ฮะ
ขายให้ร้านเขาแล้วบวกกำไรเอาเอง
ร้านใครล่ะ
ร้านแม่ค้าที่เขาไปขายนี่แหละ
ขนาดเห็นไหม ไปไล่ขายอย่างนี้เหรอ
ก็ได้ได้เปอร์เซ็นต์
ไปด้วยสิ
ไม่เรากะว่าจะบวกตัวละห้าสิบบาท
เออเราไปด้วยสิถ้างั้นน่ะ
อืม
ไปด้วยได้ไหม
จ้ารวยแน่เลยค่ะนี่
ไปกี่โมง
นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาวิ่งไปนอน
ไป
subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเคไปด้วย
ไปตลาดนัดเช้า ไปขาย
นี่นะครับ
สมอน
ร้านแม่คำใสนะครับ
ออกหน่อยออกหน่อย
อ้ามเหยียบลูกชายเนี่ย
มันวิ่งไปแล้วมันนอนตุ้มเลยนั่นเห็นไหม
อ้ามเหยียบก่อนนะพี่สมรไม้
มันหนักนั่นมาออกมาอีกแล้ว มันเมา มันเมาข้าว
เอามากิน เมาข้าวกินเยอะ
มันไม่เมา
อ่ามันหิวใหม่อีกแล้วนั่นน่ะ
เกิน
เมื่อกี้มันยังไม่อิ่มนะ แต่นิกกี้เข้ามาก่อนไง
มิกกี้เขามาเล่นด้วยก่อนนะ
ไม่กินหมด
พ่อทำไมต้องเอาขึ้นสูงด้วยล่ะ
ร้านแม่คำใสนะครับ
ก็เอาขึ้นให้
ตั้งสูงไม่พอยังขึ้นสูงอีกเหรอ
หนีหมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้นะ
นี่นะครับ พี่เสือก็กำลังกินส้มตำอยู่นะครับ ในขณะนี้
เปล่า
อร่อยไหมครับ พี่เสือ
เปรี้ยวครับ
โอ้เปรี้ยว
ส้มตำเปรี้ยว
อือหือเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับ
มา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 ซับนี่เอ๊ะเอ๊ะ
นี่นะครับส้มตำนะครับส้มตำนี่นะครับ
ซับเร็วเร็วเร็ว
นี่นะครับคนทานนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ